สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมพาลาชูตครับ ครั้งนี้เราจะมาคุยกันถึง pressure plate ก็คือแผ่นที่เราลงไปเหยียบกันนั่นเอง แผ่นนี้มีอยู่ 4 แบบ ก็ตามที่เห็นครับ เป็นหิน เป็นไม้ เป็นทอง แล้วก็เป็นเหล็ก ไอ้สองอย่างนี้จะพิเศษหน่อย เราเรียกมันว่า weighted pressure plate วิธีการคราฟแต่ละอย่างก็ตามนี้ครับ นี่ใช้ถ้าจะเป็นแผ่นเหล็กก็ Iron Ingot 2 อัน แผ่นทองก็เหมือนกันครับ Gold Ingot 2 อัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด ก็คือใช้แค่ 2 อันในการคราฟ ตรงก้อนหินเนี่ยครับ คือเอา cobblestone ที่เราขุดได้ทั่วไปเนี่ยมาเผาไฟมันจะกลายเป็น stone แล้วก็ค่อยเอามาคราฟ ทีนี้แต่ละอย่างมันจะแตกต่างกัน 2 อันนี้คือ pressure plate ธรรมดา คือเมื่อเราไปเหยียบแล้วเนี่ย ก็จะเกิดสัญญาณเป็นเขาเรียกอะไรอะกระแส redstone ส่งไปยัง redstone ความยาวสูงสุดของมันคือระยะทาง 15 บล็อก อันนี้ผมวางไว้ 15 บล็อก ถ้าเกิดว่าเกิน 15 บล็อก สัญญาณก็จะไม่ถึง อันนี้โชว์ให้ดูครับ เป็น 16 บล็อก สัญญาณก็จะไปไม่ถึง คืออันเนี้ยจะต้องเป็น 15 ไกลสุดคือ 15 บล็อกเท่านั้น ถ้าอยากจะเอาไกลกว่านั้นก็ไปต่อวงจรเพิ่มเอง อันนี้ก็เหมือนกัน 15 บล็อก ทุกอันไกลสุด 15 บล็อก 2 อันนี้เบื้องต้นคือขึ้นไปเหยียบแล้วจะส่งกระแสเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือถ้าเป็นหินเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตไปเหยียบเท่านั้น ก็คือประมาณว่าเป็นสิ่งของเนี่ยลงไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยเรายิงธนูลงไปเหยียบปึก มันก็จะได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยไม่ใช่เป็นเหล็ก เป็นหินเนี่ยยิงธนูไปก็ไม่เข้า โอเค แล้วถ้าเกิดเราโยนของไปใส่เนี่ย เป็นหินก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไม้ เฮ้ย นี่เป็นไม้ก็จะได้ นี่ครับ ถ้าเป็นหินก็ไม่ได้ โอเค นี่คือความแตกต่างของ2อันนี้ แต่โดยทั่วไปแล้วจะคล้ายๆกัน ก็เพียงแค่เรื่องวิธีการกดเนี่ย จะแตกต่างกันแค่เล็กน้อย แต่2อันนี้จะแตกต่างกับอันเมื่อกี้อย่างสิ้นเชิง ถ้าเราขึ้นไปเหยียบธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่ากระแสส่งมาได้แค่1เท่านั้น 1 บล็อกเท่านั้น ถ้าอยากได้ไกลกว่านี้ 2 อันนี้พิเศษตรงที่เราจะต้องโยนของไปวางมัน อย่างเนี้ยสมมติผมต้องการจะ active ไอ้ sticky piston อันนี้ จะต้องโยนของ 3 ชนิดขึ้นไป ไปวางบนนี้ เพราะว่า 1 ชนิดเนี่ยมันก็จะไกล 1 บล็อก 1 บล็อกไปอย่างงี้ สมมติว่าต้องการ 3 บล็อกก็โยน นี่ โยนไปกี่ชิ้น ถ้าเป็น 1 ชนิดเนี่ย ก็จะไม่ได้ เนี่ยครับ ก็จะได้แค่ 1 บล็อกเท่านั้น นี่ มี 2 ชนิด บล็อกที่ 2 เพิ่มขึ้นมา ไกลสักหน่อย นี่ เป็น 3 ชนิดปุ๊บ ถึงจะได้ระยะ 3 บล็อก ส่วนอันนี้จะยากกว่าเดิม อันนี้เป็นแค่ผมทำไว้แค่ 2 บล็อก อันนี้เนี่ย มันจะต้องใช้ของที่หนักมาก 1 บล็อกเนี่ย ใช้ของ 1-10 ชิ้น เพื่อที่จะเอา 1 บล็อก คือ 1 ชิ้นก็ได้ 10 ชิ้นก็ได้ ได้แค่บล็อกเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ 10 ชิ้น 10 ชนิด ถ้าจะเอา 2 บล็อกก็ต้องเป็น 20 ชนิดขึ้นไป อ่ะ ทำให้ดู กดทิ้งออกมา 20 อย่าง เอ้ย มันดูดกลับเข้ามาวะเนี่ย มันดูดกลับ 20 ชนิด โอ้ ไม่ได้สักทีเว้ย เยอะเกิน เอาเป็นว่าต้อง 20 ชนิด ขี้เกียจใส่แล้วเยอะเกิน มันถึงจะทำให้ เอ้ย มันถึงจะไอ้ activate อันเนี้ยให้ทำงาน โอเค แล้วทีนี้มาดูตำแหน่งการวาง pressure plate กัน pressure plate เนี่ย เราสามารถ ตำแหน่งที่จะทำให้มันส่งสัญญาณได้เนี่ย ก็คือบริเวณด้านข้าง ถ้าเป็นด้านเฉียงเนี้ยไม่ได้ ถ้าวางตรงเนี้ยไม่ได้ เนี่ยครับ ถ้าวางด้านเฉียงเนี่ย เอาไม่ได้ เหยียบเกิน เหยียบเกิน โอเค ถ้าวางแค่ด้านเฉียงเนี่ยไม่ได้ ผมเหยียบเกิน นี่ครับ ถ้าวางด้านเฉียงเนี่ยจะไม่ได้ จะได้แค่ตรงข้างเท่านั้น ตำแหน่งต่อไปที่วางได้คือด้านบน ก็ เนี่ยครับ ด้านบนได้ ด้านบนที่เป็นด้านข้างก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นด้านล่างไม่ได้ นะครับ ด้านล่างถึงเป็นด้านข้างไม่ได้ คือมีแค่ด้านบนกับด้านข้าง เท่านั้นที่สามารถ ทำได้ ต่อไปเป็นเหมือนทริคเล็กๆน้อยๆ ที่เอาไปใช้เล่นกันได้ อันนี้สมมุติว่าเราอยากวางกับระเบิด ไว้ตรง บริเวณบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ เราสามารถใช้ pressure plate เข้ามาช่วยได้ สมมติว่าเราอยากวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ทำลายบล็อก ต้องทำลาย2บล็อกนะครับ นี่ ระวังนี้ พอใครเดินผ่านปุ๊บ นี่มันก็จะระเบิด โดยที่ไม่รู้เลย คือถ้าไม่สังเกตเนี่ย บางทีเดินไปเนี่ย ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่าเราเดินผ่าน โอเค อีกตัวอย่าง คือเนื่องจากไอ้เนี่ยมันวางไว้ด้านบนตรงๆไม่ได้ครับ ก็คือเราเลยต้องมี บล็อกวางกั้นมาสักหน่อยนึง ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นกับระเบิดแบบง่ายๆ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ